สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาดูของแต่งนะครับ นะครับผมของแต่งของ 500X นะครับผมงบไม่เกิน 25,000 นะครับนี่ประมาณนี้นะครับผม 25,000 ได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ นะครับผมในส่วนของ crash bar นะครับผม บนล่างนะครับอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับผมแตะเกือบแตะ 8,000 นะครับผมนี่นะครับ ในส่วนของ ตัวหลังก่อนนะครับ rack กระเป๋าหลังนะครับผมเนี่ยมาผม ขายึดนะครับผม สองข้างนะครับผมสองข้างนี้นะครับผม อยู่ที่ประมาณ 19,000 กว่าบาทนะครับผมในส่วนของของแต่งสองส่วนนี้นะครับผม ลูกค้าซื้อมาให้เราติดตั้งนะครับ อยู่ที่ร้าน CX Moto Gear นะครับผมถ้าขับไปไม่ถูกอยู่แถวแถวแยกหนองหอยนะครับผมหรือว่า search Google Map ได้เลยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนะครับการ์ดท้องเครื่องนะครับ S2C นะครับผมของ Honda แท้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ 2,700 กว่าบาทนะครับผมนี่แค่แต่งแค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับ สามารถออกทริปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างหน้าก่อนนะครับ งบแค่ นะครับผมไม่เกิน 25,000นะครับก็ได้รอแบบนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูยี่ห้อกระเป๋านะครับ กุญแจเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของยี่ห้อแคสบาร์นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวในส่วนของ รุ่นต่อไปที่จะแต่งมาให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ จะเป็นรุ่นอะไรค่อยติดตามกันต่อนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ